สุดยอดอาจารย์เชื่อมจิตเป็นทั้งพญานาคกลับมาเกิด ในเชื่อมจิตสั่งให้ฝนหยุดตกเองได้ ไม่นานเชื่อว่าท่านจะโชว์หายตัวได้และสามารถเสกเงินออกมาใช้ได้เช่นกัน เรื่องอุปโลกนี้จะได้จบสิ้นขอให้ธรรมะที่แท้จริงจงชนะอธรรม สรุปคือชาวพุทธนี่แหละที่จะมีส่วนทำให้พุทธศาสนาผิดเพี้ยนไป ต้องขอบคุณทนายอนันตชัยและทีมงานที่มีส่วนในการรักษาศาสนา และหยุดยั้งความไม่ดีไม่งามที่จะทำลายพระศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาส หากมีการกระทำผิดหรือบิดเบือนต่อพระธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา เราประชาชนเสียดายภาษีที่สำนักพุทธไม่ปกป้องศาสนาเลย ควรยุบไปและน่าจะออกกฎหมายปกป้องศาสนาอย่างเด็ดขาด เพราะศาสนาไม่ได้บังคับใครเข้ามานับถือไม่ได้บังคับใครเข้ามาบวช ท่านผู้ที่จะได้รับบุญใหญ่ที่สุดในวันนี้ฝากท่านช่วยกดไลค์ให้กับช่องเล็กๆของเรา เพราะถ้าท่านกดแค่หนึ่งไลค์ก็คือข้าวกินหนึ่งเม็ดของเรา เรากราบท่านอีกครั้งที่ท่านกดหนึ่งไลค์ทำให้ช่องเล็กๆของเรามีข้าวกินในวันนี้ นี่ปล่อยให้คนบางพวกบางกลุ่มหากิน แอบอ้างบางกรณีหากินกับผ้าเหลืองมั่วไปหมด ทุกคนควรออกมาปกป้องพระศาสนาไม่ควรให้ลัทธินอกรีตมาหลอกหากิน ควรเร่งหาความจริงพิสูจน์อภินิหารส หาทำไม่ได้ขังลืมทั้งหมดเลย ถึงตอนนี้บางคนอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลย แต่กับการที่มีคนบางกลุ่มออกมาบิดเบือน หรือใช้ศาสนาเป็นเครื่องเพื่อหวังผลประโยชน์บางประการ ถ้าแค่นี้ว่าแย่แล้วแต่อันนี้หนักข้อถึงขั้นให้นายไนท์เป็นเครื่องมือด้วย คือต้องเป็นคนหน้ามืดตามัวขนาดไหนถึงให้นายไนท์เป็นเกราะกำบัง ต้องกวาดล้างอย่าให้คนแบบนี้อยู่เหนือกฎหมายเราได้ ขอขอบคุณทนายอนันต์ชัยที่คอยปกป้องศาสนาแทนสำนักพุทธ ท่านทำไม่ให้ใครมาบิดเบือนหลักคำสอนของศาสนาเพื่อมาหาผลประโยชน์กับคนเบาปัญญาอย่างทุกวันนี้ ถ้าจะทดสอบก็ง่ายๆ โดยให้แยกกับคนอื่นๆ หรือคนที่เขาอ้างว่าสามารถเชื่อมจิตได้ไว้ห้องหนึ่ง แยกนายในไว้อีกห้องหนึ่งแล้วเขียนตัวอักษร หรือประโยคใดๆก็ได้ ให้นายในดูให้เชื่อมจิตไปบอกคนอื่นๆ หรือคนที่เขาอ้างว่าเชื่อมจิตได้นั้น เขียนตัวอักษรหรือประโยคนั้นๆออกมา ซึ่งจะต้องตรงกันหรือไม่ ปัญหาตอนนี้คือกฎหมาย และกรมศาสนาปล่อยให้คนหากิน กับศาสนายังลอยหน้าลอยตาอยู่ ตั้งสำนักพุทธขึ้นมาเพื่อดูแลพระศาสนาแต่ไม่ทำอะไรเลย ตั้งมาเพื่ออะไรกินเงินภาษีของประชาชนเปล่าเสียดายภาษีของประชาชน ยุบไปเสียตั้งขึ้นมาไม่ได้ปกป้องพระศาสนาอะไรเลย เรื่องเชื่อมจิตนี้เขาทำมานานแล้วแต่สำนักงานพระศาสนานั่งเฉยเลย ไม่ยอมทำอะไรเลยเขาทำมาเป็นปีแล้ว เราประชาชนคิดอยู่ว่าทำไมยังเฉยอยู่ ได้ปล่อยให้คนแบบนี้มาทำพระศาสนาได้ไงก็ไม่รู้ที่เฉยอยู่เพราะว่าสำนักงาน พระศาสนาแต่ไม่ใช่คนพุทธหรือเปล่าอันนี้เราประชาชนตั้งข้อสงสัย ผู้ทำอาชีพเช่นหมอทนายสถาปนิกวิศวกรต่างต้องมีใบอนุญาต ผู้สั่งสอนทำเผยแพร่ธรรมที่อ้างพระศาสนา ก็ควรต้องผ่านการสอบและมีใบประกอบไหม ถ้าไม่มีก็ต้องทำเพราะศาสนาเป็นเรื่องสำคัญ แต่ก่อนรากเหง้าคนไทยนับถือผีขอหรือดลบันดาลกับผีแต่พอมีศาสนาต่างๆเข้ามา ทำให้รู้ถึงความจริงที่เที่ยงแท้ทำให้คนที่เขาหากินกับความเชื่อเสื่อมศรัทธา เรื่องนี้ไม่ต่างอะไรกับเรื่องการเมืองอินเดียที่เกิดพระพุทธเจ้าแท้ๆยังโดนเรื่องงมงายครอบงำเลย หลังสิ้นพระพุทธเจ้าไม่มีวันที่คนจะเท่ากันจริงๆเพราะความอยากของคน กฎหมายศาสนาอ่อนกว่าศาสนาอื่นๆมีแต่ข่าวพระข่าวคนสร้างว่าเป็นผู้พิเศษ สอนมั่วๆเละเทะไปหมดศาสนาอื่นเขาคงนั่งหัวเราะบิดเบือนจนมั่วไปหมด ศาสนาในประเทศไทยกฎหมายก็อ่อนมากๆต้องจัดการให้หนักๆอะไรที่เกินจริงพิสูจน์ไม่ได้เสียเงินด้วยอันนี้ไม่มีอยู่จริงเราจะต้องมีสติ เราประชาชนอยากให้เรื่องนี้ถึงตอนจบเร็วๆกำลังสนุกเลย ปัญหาที่ยากและยืดยาวมาจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าไม่มีเจ้าทุกข์ ถ้ามีเจ้าทุกข์มาร้องว่าถูกคนนี้หลอกเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการได้ ต้องจัดการให้หมดคุณทนายอนันต์ชัยและคุณต้นอ้อพี่หนุ่ม อย่าปล่อยให้พระศาสนาเสื่อมเสียไปมากกว่านี้ บางคนมีความรู้ทางโลกทำมาหากินประสบความสำเร็จ แต่ไม่ได้หมายความว่ารู้จักตัวเองดีฉลาดขาดเฉลียวก็มีเยอะไป คนที่บอกว่าปฏิบัติแล้วได้จริงบอกเลยท่านลองนั่งสมาธิสักชั่วโมงหนึ่งแบบไม่คิดอะไร เราประชาชนอยากเห็นอะไรได้ยินได้หมดมันคือจิตปรุงแต่งทั้งนั้น ศาสนาตรัสไว้ว่าธรรมะคือธรรมชาติคิดว่าการเจอพญานาคเจอนั้นเจอนี้ ที่มันไม่ควรจะเจอคืดว่าธรรมดาไหมลองไล่ดูว่าศีลข้อหนึ่งถึงข้อห้าบทสรุปคือ ห้ามเบียดเบียนคนอื่นพระองค์บังคับเราแค่นี้อะไรที่แปลกขึ้นมาคือของปลอม ที่ว่ามีอรหันต์เขาไม่กลับมาเกิดที่ว่าเป็นอรหันต์กลับมาเกิด หรือใครกลับมาเกิด เราประชาชนนี่ขำรอแล้ว ความกลัวทำให้เสื่อมต้องขอบคุณท่านทนายคุณอ้อที่มีความกล้าหาญ ออกมาปกป้องพระศาสนาส่วนพระผู้ใหญ่นักวิชาการศาสนาที่รับเงินเดือนจากรัฐ สถาบันการศึกษาทางคอณสงฆ์ควรออกมาช่วยกันเป็นอีกหนึ่งพลังช่วยกัน